นานมากแล้วครับ
นะครับ
พอดูได้ไหม จัดมาหลายเดือน
เดี๋ยวพี่แป๊บนึง
Buka sikit ya. Nak pak buat. โอเคครับ โอ้ สวย
ใครมอบเนี่ย รับมอบกัน ที่ปลูกเรื่องปลูกเองก็ดีอยู่แล้ว
ปลูกเอง ปลูก
ปลูกรุ่นแรกเลย
บายดีเนาะ
ใส่ดินเพาะครับ ใส่พืชมะพร้าวก็ได้ครับ
ใส่ยาเร่งยาเร่งไหม
ใส่
ไข่ชุดแรกครับที่เรามาประมาณ50 แต่ว่าไก่เลี้ยงผมเก็บไว้
เปิดเยอะไม่กล้ากินเยอะไปเรื่อยๆครับเยี่ยม
คือที่ผ่านมาไม่ได้ฟักเองแต่มีแม่นึงฟักอยู่ที่นู่น นะไก่ดำ สาขา
เอาไปไหน
จะเลฟัก เอามาฟักที่นี่ แล้วแกเอาไปเลี้ยง
Bang kuat sikit.
ไม่น่าจะออกแล้วมันออกไปแค่สองตัว
เยอะมากอยู่
ผูกวัวไว้ใต้นั้นไว้เอาขี้วัว ไอ้ตรงนู้นก็ปลูกไอ้ อะไรนะ
ปล่อย
ไฟของ
ปล่อยให้เข้ามาของแบร์นู่นน่ะ
แม่
ปล่อยเข้ามาเลยยึดเลย
ทีละตัวอย่างตัวนั้นนะ ตัวลูกสาวมันตัวนู้น มาขอซื้อ
ก็ไป